หลานผมถูกจับที่โรงงานตมเอาทองไปไม่ให้คืนครับ โอ้ถ้าในกรณีแบบนี้อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยในระหว่างการจับกุมอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเอาทองหรือเอาทรัพย์สินของเรานะคะ โดยปกตินะคะ ถ้าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยและหลายๆคนได้ทองได้เงินคืนนะคะ แต่มาดามขอแชร์ไว้เนาะเผื่อใครที่แบบโดนแบบนี้เป็นกรณีแบบนี้นะคะหนึ่งเลยเรานะคะ ไม่ต้องให้ค่ะทองทรัพย์สินเงินหรือใดๆก็ตามนะคะ ที่มันอยู่ติดตัวเราเราสามารถ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะว่า ไม่ได้ฉันจะให้เธอก็ต่อเมื่อต้องไปถึงออฟฟิศนะคะ หรือไปถึงคุกของตมเธอจะต้องมีเอกสารให้ฉันเขียนให้ฉันเซ็นก่อนว่า คุณรับฝากนะคะ ทรัพย์สินของฉันเนี่ยแล้วฉันจะได้คืน ดังนั้นนะคะ ถ้าถูกจับหน้างาน ถูกจับอยู่ที่ตมโรงงาน โดยทั่วไปนะถ้าเจ้าหน้าที่ดีๆนะคะ เขาจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ แต่แน่นอนนะคะในทุกที่ทุกประเทศเนาะมันก็อาจจะมีคนที่ไม่ดีแฝงเข้ามาสักสิบหรือจะต้องทำได้คือป้องกันทรัพย์สินของเราห้ามให้เด็ดขาดนะคะ เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ค่ะ ที่จะมาขอยึด ขอเอาทรัพย์สินของเรานะคะ เราแจ้งเลยค่ะไม่ได้ ขอให้ไปถึงคุกของตมก่อน ถ้าคุณอยากจะได้เดี๋ยวฉันจะไปให้ แต่มันต้องมีลายลักษณ์อักษรมีการเซ็นเอกสารนะคะ ซึ่ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาแชร์ในข้อความของมาดามเนี่ย คือเขาต้องไปถึงคุกใหญ่ของตมค่ะ และถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตมจะเก็บอะไรไว้นะคะ ที่มันเป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เขาจะให้ list รายการเลยว่ามีสร้อยคอทองคำนะคะ หนักกี่บาท แล้วก็มีเงินสดเท่าไหร่นะคะ มีโทรศัพท์กี่เครื่อง เขาจะให้คุณเขียน แล้วก็เอาไปใส่ล็อกเกอร์แยกไว้ต่างหากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เขียน ดันไปเอาเงินนะคะ ใส่ไว้รวมกับถุงเสื้อผ้าเป็นแบบของไม่สำคัญเนี่ย อันนี้ระวังดีๆ มันจะหายนะคะ ดังนั้น จงรู้ไว้ว่าต้อง แยกออกเป็นสองกรณี กรณีหนึ่งเขียนลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสำคัญ แยกไว้เข้าตู้เซฟนะคะ เขาจะมีวิธีการเก็บของเจ้าหน้าที่ค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเป็นเสื้อผ้านะคะ ซึ่งอาจจะหายก็ได้เพราะมีบางคนนะคะ ที่มาเขียนแชร์ใต้เม้นต์ของมาดามบอกว่า เขาเอาเงินไปรวมกับใส่ถุงเสื้อผ้า ผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เงินเนี่ยมันหาย มันอาจจะเป็นจำนวนเงินไม่เยอะเนาะ แต่ คลิปนี้เพื่อฝากเตือนกับพี่น้องคนไทยนะคะ ถ้าวันนี้คุณถูกจับ คุณจะต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเน้นย้ำ ต้องไปถึงคุกใหญ่ของตม เดี๋ยวเขาจะมีเอกสารให้เซ็นนะคะ ในระหว่างการจับกุมห้ามให้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอยึดค่ะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ หรือคุณสามารถถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานข้อมูลได้เลยค่ะ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม เวลาไปถึงคุกใหญ่ของตมก็คือว่าต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่คุกคุมขังอีกรอบหนึ่งนะคะ ดังนั้นมาดามฝากเตือนไว้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครกังวลกลัวนะคะ ให้ส่งทรัพย์สินเงินทองของคุณเนี่ยกลับที่ประเทศไทย เงินมีเท่าไหร่นะคะ อย่าเก็บไว้เยอะ เพราะในบางครั้งในบางกรณีเนี่ยมันมีคนที่ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเงินอยู่ที่ประเทศไทยมันปลอดภัยกว่า เออนะ ดังนั้นถ้ามีเงินมีทองเยอะให้ส่งกลับที่ประเทศไทย มีไว้แค่ซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง ล้านหรือ สอง ล้านวอน มีไว้แค่นั้นนะคะ ในกรณีฉุกเฉิน เพราะเวลากลับที่ประเทศไทยถูกจับคุณจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเอง แต่ถ้าใครคิดว่าไม่อยากอยู่แล้วนะคะ อยากกลับเองดีกว่าไม่อยากติดคุกของตมก็รายงานตัวกลับค่ะ แต่ว่ามันก็จะติดแบ็คลิสต์โอกาสกลับมายากนะคะ คนที่จะกลับเข้ามาได้นั้นคือต้องมีคู่สมรสมีสามีเป็นคนเกาหลีนะ ดังนั้นใครที่อยากที่จะกลับโอกาสกลับเข้ามาได้ คือไปจดทะเบียนสมรสค่ะ ใครอยากจดทะเบียนสมรส อยากรายงานตัวออนไลน์นะคะ หรือจองคิวพาสปอร์ตไว้นะคะ ถ้ามีพาสปอร์ตเนี่ยยังไงมันดีกว่าแน่นอนนะคะ มันจะได้ไม่ต้องติดคุกของตมนาน ใครสนใจงานอะไรก็จิ้มมาที่แอปเขียวหรือแอปฟ้าของมาดามได้เลยนะคะ อย่าทักช่องต่อตอนะคะ เพราะมาดามไม่ได้มีแพลตฟอร์มตอบทางนี้ค่ะ